อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล นะครับ มื้อนี้ อยู่กับหน้างานคือเก่าครับ ปรับที่แล้วก็ไถครับ ตรงนี้ครับ พอดีจอดเติมน้ำมันครับ พ่อเพิ่งมาจากซื้อน้ำมันครับ ปรับแล้วก็ไถครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เฮามีขอบ มีแนวเปลี่ยนแปลงครับมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ได้ เฮ็ดแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายเมืองครับพี่น้อง ว่าผาดยางแห้งเลยเมื่อคืนพี่น้องเลย เสียดายครับ ลืมเลยแม่พี่น้องว่าฝ่าว่าเฮ็ด ยานบ่ทันงานครับ เนี่ยครับ ลืมเฮ็ดวิธีเปลี่ยนสปริงกาวานะครับพี่น้อง เนี่ยครับ เปลี่ยนแล้วก็เดิมเดิมเหมือนเดิมครับ รอบ สามพันห้า นะครับสปริงกาวานะที่ผมสั่งมาใส่ ขอแตกต่างก็คือ รอบบ่ตกง่ายครับเวลาเจอ หนักๆจังเสีย ปกติรอบแล่นไปประมาณ พันแปด พันเก้า ไถนานะครับเกียร์ไฮสอง ไปเจอดินเนืดๆปุ๊บตกลงมาเหลือพันหนึ่งเลยครับวืบลงแบบเทียเดียวเลยครับ แต่เมื่อคืนขอแตกต่างก็คือ ไถไปรอบพันแปดพันเก้าคือเก่าครับก็คือเวลาเจอเนืดๆปุ๊บ รอบที่ตกแค่ประมาณพันเจ็ดครับ เต็มที่ว่าเกินพันหกครับประมาณนี้ครับ รถเราเขาแตะคันเร่งหน่อยๆปุ๊บสามารถ ผ่านดินหนืดๆไปได้เลยครับ รถว่าง่ายๆใจบ่ขาดง่ายพี่น้องอ่าบ้านเฮาเอิ้นเนาะ กะ การสิ้นเปลืองน้ำมันจากเดิมบ่กะบ่ครับ บ่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ เพราะว่าหนึ่ง สปริงตัวเก่ามันอ่อนเนาะพี่น้องมันเลยแบบ เจอเนินๆปุ๊บสปริงมันยืด อ่า สปริงยืดปุ๊บ รถก็เลย รอบตกอ่าว่าง่ายๆประมาณนี้ครับ ข้อเสีย ผมว่าบ่มีครับเพราะว่าคันเก่ากับคัน แอล สี่เจ็ด ผมผมก็เปลี่ยน สามสี่ ปีก็บ่เป็นหยังครับ ปกติเหมือนเดิมครับ รถใส่งานครับสกปรกนิดหน่อย พอกำลังอัดจระบีอยู่ครับ เมื่อคืนก็ เทศไปเทศมาหาทุ่มกว่าครับเมื่อคืนนี่ ผมมีคนถ่ายคลิปให้ทั้งย้ำเมื่อคืนน้องครับพี่น้อง เดิมๆครับ เพิ่มเติมคือสปริงแค่นั้นครับ กับไฟพี่น้อง <laughs> แข่งกันซ้ำกันกับหมอลำ หมู่ใหญ่อรรถครับ <laughs> ถ้าผู้ใดอยากคิดว่าอยากสิเปลี่ยนสปริงกับนะครับ แนะนำครับ อ่า เฮาสิเฮ็ดงานได้ง่ายขึ้นกว่าเก่าหลายครับพี่น้อง แบบ เฮ็ดงานง่ายบ่เมื่อยครับ ผลเสียผลเสียน่าจะบ่มีครับเพราะว่า คันเก่าผมก็ใส่ครับมันก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากแรงก็คือขายตูดปั๊มน้ำอีกนะครับ แต่ผมก็เอาแค่นี้พอครับเพราะว่า ก็ถือว่าเขามืออยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่างานเหมาเฮาก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องส่วนมากสิเป็นงานชั่วโมงครับเฮาเน้นประหยัดน้ำมันจักหน่อย อ่า งานชั่วโมงเฮาก็เฮ็ดเรื่อยๆครับพี่น้องเฮ็ดเต็มกำลังรถล่ะครับ บ่มีว่า กักกำลังรถไว้พี่น้อง หางเทียเลี้ยวก่อน ชั่วโมงที่เขาเจ้าตั้งไว้ให้ก็มีครับงาน รับทุกงานครับ <laughs> รับจบทุกงาน ตามสั่งครับสั่งอย่างไรได้อย่างสั่นพี่น้อง เตรียมพร้อมพี่น้อง มีครบสุดแนว อ่าเราไปเมืองการทำงานกันครับพี่น้อง อ่าพ่อครับให้แล้วครับ <laughs> บ่มีคนไทยให้ครับให้ได้ให้พ่อเป็นผู้ขับให้ครับ ดินเป็นดินซ้ำครับเหนียวเหนียวครับ ว่าหนืดอยู่ครับดิน เกียร์หนึ่งครับตอนนี้เกียร์หนึ่งหายครับ อืมมั่งอุ้มดินมั่งพี่น้อง อ่าฟรีเลยครับ ปกติเครื่องจะรอบจะตกเลยครับแต่ตอนนี้คือฟรีครับ เต็มใบมีดครับพี่น้อง อ่า ปกติ สปริงเดิมครับก็คือออกตัวนี่ถ้าดินเนืดๆนี่ รอบจะตกครับแต่ตอนนี้ก็คือมันจะฟรีเลยครับ รอบพอตกง่ายครับพี่น้อง ผมใส่มาสองคันกับผมมีปัญหาอย่างครับพี่น้อง นะครับดินเนืดๆครับ นี่ต่อส่งกันเลยครับเนี่ยครับ จังหวะเนืดๆครับก็คือล้อจะฟรีครับปกติรอบมันจะตกพี่น้อง ตัวนี้ทำงานเป็นชั่วโมงครับพี่น้องชั่วโมงละห้าร้อยครับ กะ ฝากช่องน้ำนี่เด้อครับพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปไปเรื่อยๆครับ ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าผู้ใดสนใจคิดอยากจะ ออกรถ ไถ คูโบต้าอ่า สนใจรุ่น เอ็ม หกสอง เขตใกล้เคียงสารคามนี่ครับถ้าบ่มีรถทดสอบมาทดสอบกับผมได้ครับ ผมยินดีให้ทดสอบฟรีครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของพี่น้องครับว่าง่ายๆซะ ถ้าพี่น้องอยากได้รถไถสักคันเออ มีแนวทางในการอยากได้รถไถสักคันเนี่ย ก็ได้ครับติดต่อเข้ามาได้ครับคอมเมนต์เข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ติดต่อครับ บางท่านเดี๋ยวผมลงเบอร์ติดต่อไว้หน้าคลิปนะครับเด้อพี่น้อง คลิปที่แล้วผมกะ ลงไว้ครับ ใส่งานจริงนะครับกับหน้างานแบบจริงๆนะครับคือรับจ้างเลยครับ ทดสอบได้ครับ มาทดลองขับเพื่อเป็นการตัดสินใจของพี่น้องนำ จะมี ทดลองขับครับ เปรียบเทียบระหว่างรุ่น L กับรุ่น เอ็ม หกสอง เนี่ยครับ ที่ผมตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ เดี๋ยวมีคำตอบใน อี พี ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพอขุดดินมั่งก่อนครับ นี่หนึ่งไฮนะครับหนึ่งไฮ เต็มเต็มครับ อ่านี่เกียร์สองนะครับพี่น้อง ปกติเกียร์สองเขาไล่ดินนี่ รูปเก็บงานนี่อยากอืดครับ อันนี้ก็ถือว่า มอนครับสบายครับ อ่า ตามสั่งครับพี่น้อง แรงได้ดังใจอยู่ครับ เออจังหวะเนืดๆปุ๊บรอบมันจะมาไว้ครับพี่น้อง เขากดคันเร่งเพิ่มลงไปปุ๊บนี่รอบจะมาไว้จะปกติคันเป็นแบบบ่เปลี่ยนนี่เมื่อกี้นี่สิดับเลยพี่น้อง ดับตึ๊บเลยเพราะว่ารอบมันตกเร็วครับ เพิ่มพลังกันครับ <laughs> ลุยทุกงานครับ <laughs> เมืองด้านหน้าครับ เวลาเขาไล่เก็บงานนี่เขาต้องใส่เกียร์สองครับ ถ้าเกียร์หนึ่งมันจะบ่ทันครับ เกียร์หนึ่งจะช้า เออเกียร์สองเนี่ยครับ เต็มใบมีดได้เฮือนครับ ปกติครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี่ผมพลาดอย่างหนักเลย <laughs> ลืมถ่ายไปถ่ายพี่น้องมึง วิธีการเปลี่ยนสปริงกาวนาเลยผมเฮ็ดแล้วแล้วผมจะค่อยคิดว่า ถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยว เปลี่ยนให้มึงครับพี่น้อง กะคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะไม่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ